สวัสดีจ้าพี่น้องจ๋า ยายหน่อย ยายหน่อยสวิตจ้า พากินก๋วยเตี๋ยวอีกแล้ว <laughs> มื้อนี้พี่น้อง พากินก๋วยเตี๋ยวอีกแล้วค่ะ มื้อนี้เป็นก๋วยเตี๋ยวสูตรน้ำพะโล้ เฮ็ดพะโล้กินกับข้าวจ้า ก็เลยนึกอยากกินเป็นเส้นก๋วยเตี๋ยวเนาะจ้ะ เฮาก็เอามาดัดแปลง ใส่ขาหมู มีไข่ มีลูกชิ้นปลาเนาะจ้ะ อุ้ย กลืนน้ำลายนำบ่จ้า พี่น้องจ๋า มาเด้อ <laughs> กินก๋วยเตี๋ยวอีกแล้วยายน้อยวันนี้จ้ะ ข้างนอกอากาศกะหนาวเนาะ คือว่าแหละ หน้าหนาวแล้วจ้ะ เพื่อนๆจ๋า หน้าหนาวแล้วก็จะมี เวลาออกข้างนอกเฮาก็ใส่เสื้อผ้าดีๆเนาะ ใส่ถุงมือ ใส่หมวก ใส่แจ็คเก็ต เพราะว่ามันหนาวจ้ะ หิมะก็ตก มาเด้อ มาเด้อ เฮ็ดน้ำขลุกขลิกเนาะจ้ะ แซ่บคักจ้ะพี่น้องจ๋า กินไปแซ่บไปคือเก่าจ้ะมื้อนี้ ทำเองอร่อยเอง แม่บ้านสวิตจ้า พริก แซ่บจ้ะทุกคน มาเด้อจ้า เบิ่งเส้นเนาะ ขาหมู ใส่มือเลยเนาะจ้ะเพื่อน ใช้มือเลยจ้ะ เปื่อยยุ่ย แซ่บจ้ะทุกคน มากอะ ผู้ใดบ่เคยกินเนาะ ก๋วยเตี๋ยวขาหมูพะโล้ว่าซั่น แซ่บคักจ้ะเพื่อนๆจ๋า สูตรนี่อร่อยมากเลยค่ะ อันนี้ก็โหระพาเนาะ โหระพาบ่ค่อยงามดอกจ้ะ ระเบียงบ้าน หิมะตกเฮาก็ยกเข้ามาไว้ข้างในเนาะจ้ะ ก็ยังพอได้เหลือต้นหนึ่งพอได้กินอยู่ โหระพากินกับก๋วยเตี๋ยวแซ่บๆจ้ะ แล้วก็เนี่ย นี่ก็ระเบียงบ้านจ้ะ ผักแพว <laughs> ผักแพวกินกับก๋วยเตี๋ยว ผักแพวกับก๋วยเตี๋ยว แล้วก็นี่ ใบตังโอตังไฉ่เนาะจ้ะ ใส่ไปแบบนี้เลย อุ้ย แซ่บคักจ้ะทุกคน หอม กระดูก อร่อยจ้ะเพื่อนๆ จ๋า ลูกชิ้นปลา ปลาแบบเขาตัดเนาะ ลูกชิ้นปลา ใส่ขาหมูเนาะค่ะจ้ะ ขาหมูเปื่อยยุ่ยนะจ๊ะ พริกไปใส่ กินกับพริกสดจ้ะ อากาศหนาวๆ สิเนาะ หนีบ่พ้นก๋วยเตี๋ยวอีกแล้วจ้ะ พี่น้องจ๋า อย่าฟ้าวเบื่อกันเด้อจ้า เดี๋ยวเบิ่ง ไข่พะโล้ ไข่พะโล้ ก๋วยเตี๋ยวพะโล้ <laughs> แซ่บจ้ะทุกคน ลองเบิ่งเด้อ อร่อยมาก